สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเย็บตะขอตัวหนอนนะคะ กับเสื้อตัวนี้นะคะเขา ให้เย็บระหว่างช่องกระดุมนะคะ มันโป๊นะ ทีนี้มันเป็นผ่าหน้านะคะ ยาวตลอดเลย เราก็เลยนะคะ เย็บจากรอยต่อเอวเนี่ยลงมาประมาณ8นิ้วนะคะ แล้วก็เย็บล็อกไว้ให้ลูกค้าเลยนะ ชิ้นหน้านะคะ ข้างล่าง แต่ส่วนข้างบนนี่ก็จะ ติด ตะขอตัวหนอนให้ลูกค้า เราก็ วางสาบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งกึ่งกลางแล้วเราก็จุดนะคะ จุดล่างจุดบนนะคะ จุดพร้อมกัน จุดล่างจุดบนนะคะ ด้วยสีให้มันชัดๆหน่อยแบบนี้นะ สีแดงเราเอาสีแดงเลยนะ ให้มันชัดๆแบบนี้นะคะ พอเราจุดได้แล้วเนาะเราก็จะ เอาตะขอตัวนี้นะคะ เป็นตะขอตัวผู้ มาติดก่อนนะ ไอตัวเมียเนี่ยไอตัวเมียที่อยู่ฝั่งด้านเนี้ยเราจะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้เป็นถักตัวหนอน แล้วก็ การถักตัวหนอนเนี่ยมันก็จะใช้กับอะไรที่ใส่เข็มใส่อะไรใส่ป้ายชื่อใส่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆทำได้แล้วก็ผ่านนะคะ ถ้ายังทำไม่ได้ก็ลองเอาไป หัดทำดูนะคะ ร้อยได้4เส้นนะคะ ร้อยได้4เส้นในเข็ม เราก็ ติดตัวนี้ก่อนนะคะ ติดตัวนี้ก่อนนะ วางหัวนะคะ วางหัวให้ตรงที่เราจุดไว้ อันนี้ก็เย็บเหมือนเราติดตะขอนะกระโปรงติดตะขอกางเกงอะไรแบบนี้แหละนะคะ ด้านนี้เนาะมันไม่ได้มี พิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าติดแล้วไม่ให้มันโผล่ออกมาข้างนอกนะคะมันไม่ให้มีรอยเย็บโผล่ออกมาข้างนอก ติดเฉพาะชิ้นผ้าชิ้นใน การติดตะขอเนี่ยมันเหมือนง่ายนะแต่จริงๆแล้วมันทำช้านะคะ เพราะว่ากว่าจะทำได้พอถึงตรงนี้นะคะตรงนี้ เราก็แทงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอา ได้เนี่ยล็อกคอของตะขอไว้นะคะไม่ให้มันกระดกไปมา แบบนี้นะ ถ้าเราติดเฉพาะขาสองข้างเนี่ยไอ้ตรงปลายตะขอตรงเนี้ยมันกระดกไปมานะคะเราก็เลยต้องล็อกคอไว้แบบนี้ เนี่ย ล็อกคอไว้แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆตะกิดไม่ให้มันโผล่ไปข้างล่างนะ พันเย็บปกตินะคะพันหัวเข็มปกติเพื่อกันด้ายหลุด ล็อกหัวไว้แบบนี้นะคะตรงนี้ก็ไม่เห็นนะ เนี่ยนะคะตรงหัวนะคะตรงหัวแล้วก็ทิ่มซ่อนด้ายมาอย่างนี้นะคะแล้วก็พันมาอย่างนี้เลยนะคะพันล็อกคอมันไว้อย่างนี้ เพื่อไม่ให้คอมันขยับแล้วก็กระดกขึ้นมา พอเราได้ตัวนี้แล้วนะคะพอเราได้ตัวด้านนี้แล้วเราก็จะมาทำตัวหนอนนะคะตัวหนอนที่เราจุดให้ตรงกันเมื่อกี้ เราจะทำตัวหนอนเราก็ร้อยด้ายสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะเราก็ จับนะคะจับไอ้ที่เราจุดนะคะขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็ ทิ่มเข็มนะคะทิ่มเข็ม ให้ห่างจากที่เราจุดนิดนึงนะคะ เราแทงจากข้างล่างขึ้นมาปมมันอยู่ข้างล่างนะคะแล้วเราก็ วางทาบเส้นนี้ลงไปนะคะให้มันได้ประมาณสักช่องกระเบียดหนึ่งอะ แล้วก็ทิ่มลงไปนะคะทิ่มเป็นแนวตรงแบบนี้ แล้วเราก็ทิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากตรงที่เดิมใกล้ๆกันนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ทิ่มตรงที่เดิม ที่เราทิ่มครั้งแรกนะคะ กรณีที่เราจะทำตัวหนอนนะคะเราจะต้องดูลักษณะการดึงนะคะการดึงหมายถึงว่า สาบตัวนี้นะคะตะขอตัวนี้มันเป็นแบบนี้มันจะต้องดึงมาแบบนี้นะคะดึงเข้ามาในสาบแบบนี้นะคะเราก็จะทำโค้งให้มันมาทางนี้ไม่ทำโค้งออกไปข้างนอกแบบนี้นะคะ พอเราคิดว่ามันแน่นหนาพอแล้วนะคะข้างล่างเนี่ยเราก็จะเห็นแค่ปุ่มเดียวกับรูนี้นะคะ ก็จะไม่เห็นอะไรมากแล้วก็แทงกลับไปที่เดิมย้อนกลับไปที่เดิมนะคะเนี่ย พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เอาตูดเข็มนะคะยัดเข้าไปในตรงด้ายนะคะในช่องด้ายที่เราข้ามนะคะเนี่ยแทงขึ้นไปนะคะแล้วก็เอาด้ายเนี่ยมาพันหัวเข็มนะคะหนึ่งครั้ง เราก็ดึงนะคะดึงมาให้ชิดแบบนี้ ให้ชิดก้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ ก็พันมานะคะแล้วก็จับเรียงเรียงมานะคะ ตอนที่เราทำห่วงเราไม่จำเป็นต้องทำให้ด้ายย้อยก็ได้นะคะ ให้ด้ายมันย้อยโค้งก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราดึงแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำหนักถ่วงให้ย้อยออกมานะคะ แต่ลักษณะที่มันอยู่ตรงสาบมันไม่ควรย้อยนะคะเพราะว่าเวลาลูกค้าติดตะขอแล้วเนี่ยมันจะทำให้ ห่างออกมาเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเราทำแบบชิดแบบเนี้ย เนี่ยชิดแบบเนี้ยนะคะ เขาก็จะ ใส่แล้วไม่โป๊ที่เขามาทำเนี่ยเพราะว่ามันโป๊ไงพอเสร็จแล้วเราจะจบแล้วก็มุดไปที่เดิมนะคะมุดไปที่เดิมแล้วก็ดึงขึ้นมา แทงขึ้นมานะคะแทงขึ้นมาที่เดิมนะคะแล้วก็แทงกลับลงไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเก็บนะคะเพื่อเก็บ แล้วเราก็มาทางนี้นะคะ ตะกิดข้างล่างนี่นะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะเพื่อ ป้องกันการหลุด เราก็จะได้ตัวหนอนแบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย เราก็จะได้ตัวหนอนแบบนี้นะคะ ถ้าเราดูทางนี้มันก็จะเห็นเป็นเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนที่เราถักริมผ้าเช็ดหน้านะคะก็จะได้แบบนี้นะ ถ้าเราทำต่อลังต่อไปก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย อันนี้คือจุดที่เราจุดไว้นะคะแล้วเราก็ทิ่มนะคะห่างจากจุดนิดนึง ให้ช่องเนี่ยมันห่างประมาณ1 4นะคะ จะทำเป็นติดตัวอะไรนะเครื่องแบบหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ทำแบบนี้นะคะ ให้เขาสอดได้ ขามันเนี่ยเราทำใหญ่ๆนะคะขาเนี่ยไอตัวที่เราสอดไปมาเนี่ยเขาเรียกขานะคะ ขาตัวหนอน อย่าลืมว่า เราดึงการใช้งานมาทางนี้เราก็ต้องทำให้มันย้อยมาทางนี้นะคะ เนี่ยเวลาเราพันเนี่ยเราต้องให้ได้ เรียงแบบนี้นะคะแต่ได้อะมันชอบมาเป็นปมเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องแก้ไขนะคะ จับเวลาจับเนี่ยเราก็ต้องดึงขมวดหัวให้แน่นนะคะเพราะว่าเวลาการใช้งานนะคะเวลาการใช้งานอะถ้ามันไม่แน่นมันจะ ไม่เรียงกันแล้วมันจะแตกนะคะ เนี่ยใช้นิ้วเราเนี่ยเขี่ยเขี่ยเข้าไปนะคะให้มันแน่น มันชิดกัน ถ้าเราใช้ได้4เส้นเนี่ย มันจะทำให้เห็นว่าตัวหนอนเนี่ยมันมีหัวใหญ่นะคะแต่ถ้าเราใช้แบบแค่2เส้นเนี่ยมันจะเล็กเกินไปมันจะขาดได้นะคะ4เส้นเนี่ยมันไม่ขาดแล้ว มันมีความ แข็งแรงนะ บางคนมองดูเหมือนง่ายนะคะแต่เวลาถักจริงๆแล้วบางทีมันก็ไม่ได้เรียงกันแบบนี้นะเนี่ย ไอ้รอยถักเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียงกันแบบนี้นะคะ เพื่อนต้องดูต้องลองฝึกดูด้วย ก็จะได้ตัวหนอนแบบนี้นะคะเวลาลูกค้าใช้งานนะคะเวลาลูกค้าใช้งานเขาก็จะใช้แบบนี้นะคะเกี่ยวแบบนี้นะคะเนี่ยถ้าเราทำใหญ่ไปหรือว่าทำเป็นแบบโค้งๆอ่ะมันจะแบบเวลาเขาใส่เขานั่งมันจะหลุดไงแต่ถ้าเราทำตึงแบบนี้มันก็จะแบบไม่ขยับนะคะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตรงสาบกระดุมไงเราก็ต้องทำให้มันตึงให้มันแนบแบบนี้นะคะเนี่ย แบบนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะวิธีการทำตัวหนอนเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูเนาะคนที่ทำไม่เป็นก็ลองหัดนะคะลองหัดเกษตรผ้าก่อนเพราะว่าทำครั้งแรกบางทีมันก็ไม่พันสวยแบบนี้หรอกนะมันจะเป็นปมๆลองดูจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไปละค่ะ